สวัสดีครับอ้วนร่ำรวย วันนี้เรามาเฉลยกันว่าทำยังไงให้ มะเขือเปราะ มีมูลค่าต้น300 บาท นี่นะครับ จากการรอคอยของเรา ตอนนี้มะเขือเปราะ ได้สุกเต็มที่แล้วเริ่มจากการแตก เราดูได้เลยว่าถ้าแตกอย่างนี้แล้วแสดงว่าเม็ดข้างในเริ่มแก่หมดแล้ว พร้อมที่จะเป็นเมล็ดพันธุ์ได้แล้ว มะเขือเปราะลูกนี้ ถ้าเราเอาไป ทำเป็นเมล็ดพันธุ์ ลูกนี้น่าจะขายได้อยู่ประมาณ100 บาท เพราะเมล็ดพันธุ์นี่จะตกอยู่เม็ดประมาณละ2 บาท ที่เขาขายกันอยู่นะ อันนี้เป็นสายพันธุ์ที่สามารถต่อยอดได้ตลอด อ้วนก็รอไปนั่งรอไป ถามว่ารอนานไหม ก็รอได้ถ้าไปเก็บขายตอนสดถามว่าจะได้เท่าไหร่ ลูกนี้ก็ไม่เกิน10 บาท แต่ถ้าขายเป็นเมล็ดพันธุ์เนี่ยลูกเนี้ยลูกเดียวเนี่ย100 บาทแน่นอน เนื่องจากสถานการณ์โควิดนะอ้วนก็ว่างงานนะช่วงนี้ ใครสนใจอยากได้เมล็ดพันธุ์ครับ มะเขือเทศต้นนี้เป็นพันธุ์พื้นเมืองที่ลูกใหญ่มาก เป็นการคัดพันธุ์มาอย่างดีแล้ว ใครอยากจะซื้อขายของอ้วนนะ ติดตาม อ้วนได้ที่ เพจตลาดอ้วนร่ำรวยนะ เดี๋ยวอ้วนจะเอาไปลงขายให้ไม่แพงบอกเลยว่าไม่แพง แนะนำวิธีการปลูกให้ด้วย ทำยังไงให้ได้กินตลอดปี ปลูกไม่ยากกระถางใบนิดเดียว กระถางใบแค่นี้ ระเบียงห้องก็ปลูกได้ ปลูกเองกินเองเท่ดี เชื่ออ้วนดิสมัยนี้ต้องมีคอนเทนต์ เนี่ยดู เนี่ยต้นแค่เนี้ยออกลูกละ3 ลูก อีกไม่กี่อาทิตย์ก็คงได้อีกลูกหนึ่งแต่ลูกนี้อีกนาน เนี่ยเวลาลูกโตเต็มที่ก็ได้ลูกใหญ่ประมาณนี้ คนร่ำรวยนะ ไม่ได้เก่งไม่ได้สอนใครหรอกแต่ทำให้ดูทำให้เห็นเป็นคอนเทนต์ถ้าชอบเรื่องราวการติดตามในการคิดบวก โปรดติดตามช่องอ้วนร่ำรวยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้อ้วนด้วยนะครับ ใครแชร์คลิปนี้ออกไป อ้วนขอให้ทุกท่านร่ำรวยเหมือนอ้วนนะ นี่ อ้วนยิ้มหวาน วันนี้เราจะมาเก็บเมล็ดพันธุ์กันนะนี่นะ แล้วเดี๋ยวอ้วนจะสอนวิธีการทำเมล็ดพันธุ์ให้นะ ในคลิปต่อไป ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกัน สมัยนี้ปลูกผักต้องเป็นรายได้นะ กินได้ด้วย เป็นรายได้เสริมด้วย มันต้องรู้จักวิธีการทำนะ อย่าไปรีบขาย อย่างโบราณโบราณเขาสอนไว้ว่า ให้เก็บเงินเหลือดีกว่าหาเงินหลาย มันเป็นสำนวนของทางฝั่ง ทางอีสานใต้เขาอ้วนไปอยู่อีสานมาหลายปี อ้วนก็ได้ไปเป็นวิทยากรเกี่ยวกับ การเก็บเมล็ดพันธุ์ เศรษฐกิจพอเพียง ก็เลยได้แนวคิดนี้มาอยากจะมาบอกเล่าให้เพื่อนๆฟัง ข้างหลังนี้ก็ขายนะ เป็นพวก watercress นะครับ นี่นะครับ ทานได้ เป็นไม้ประดับก็ได้สวยงาม มันอยู่ที่การเราจัดสรรนะ แต่ตอนนี้มันยังไม่เติบโตมากนัก เราอ้วนจะทำคลิปมาให้ดูกันเรื่อยๆสำหรับคนชอบปลูกผักนะ ปลูกด้วย สวยๆแล้วออกไปขายได้ด้วย เนี่ย อย่างกระถางด้านหลังเนี่ย ถ้ามันเขียวอย่างนี้แล้วเนี่ย ขายกระถางหนึ่ง5 บาท10 บาทเป็นเงินนะ คนซื้อไปก็ไปปลูกเป็นไม้เล็กน้อยหยิบมาทานกับผัก กับแกงกับสลัดได้ มีประโยชน์นะเราปลูกกันแบบ เกษตรอินทรีย์นะครับ ใช้ปุ๋ยมูลไส้เดือนนะครับ หรือไม่ต้องใส่อะไรเลยก็ได้ดีๆก็ปลูกก็ได้กินละเชื่ออ้วนเถอะ ลองทำดูทุกคนทำได้ ปลูกเองก็ได้ไปซื้อเขาแพงก็ออกไปก็เสี่ยง โควิดนะครับ เดี๋ยวนี้ โควิดก็ชอบไประบาดอยู่แถวตลาด เราก็หนีเลยครับหนีง่ายๆ ไม่ต้องไปตลาดไม่ต้องไปตลาดเอาอะไรกินก็ปลูกเองครับปลูกเองกินเอง ยิกโกพออยู่แล้วอ้วนบอกว่างั้นจริงไหมอ้วน ดูนะครับดู มันไอดูผลของมะเขือนะที่จะพอไม่ทำพันธุ์ต้องปล่อยไว้ถึงแตกขนาดนี้เลยนะมันเป็นหลักการทางธรรมชาตินะครับ ถ้ามะเขือนี้ขึ้นอยู่ตามป่าเขาดั้งเดิม เมื่อเม็ดเขาแก่เต็มที่แล้ว ไม่มีคนเก็บไปทานหรือว่าไม่มีตัวอะไรเก็บไปทานเขาก็จะแตกนี้ออกนะ แตกนี้ออกเสร็จแล้วก็ เม็ดก็จะหล่นลงไปต่อที่พื้น แล้วก็จะเป็นงอก เกิดขึ้นมาใหม่ เป็นวัฏจักรตามธรรมชาตินะมันก็จะต่อยอดกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเป็นสายพันธุ์ดั้งเดิมที่ไม่ได้ต้อง ใช้อะไรบำรุงมากมาย แมลงโรคอะไรก็จะไม่ค่อยมี แล้วก็ต่อเมล็ดพันธุ์ไปได้เรื่อยๆเมล็ดพันธุ์ เนี่ยเป็นของที่มีมูลค่ามากนะอย่าให้ใครมายึดเมล็ดพันธุ์เราไปได้นะครับ เราเก็บไว้เองปลูกเอง สายพันธุ์ของเราเอง จะตั้งชื่อว่าอะไรดีมะเขือต้นนี้เป็นพันธุ์ มะเขือเปราะพันธุ์อ้วนร่ำรวย เนาะจบคลิปดีกว่าเดี๋ยวคลิปยาวไป น่าเบื่อ เรามาเอาความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากนะตามภาษาอ้วนร่ำรวยเด็กน้อยผู้น่ารัก อ้วนสังเกตอ้วนไหม วิกฤตยังไงอ้วนก็ยังจะยิ้ม ยิ้มมารับทรัพย์นะครับ ยิ้มแล้วจะได้เงินเชื่ออ้วนกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เมื่อไหร่ถึง1,000 ซับ แล้วอ้วนจะให้มาดูว่าใครเป็นคนถ่ายคลิปให้อ้วนนะ ช่วยกดซับนะครับ